สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ดู ท่านผู้แลทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอบิวสวัสดีงามๆค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมถึงทักทายแบบออกแนวฮาๆนิดๆ ก็ต้องบอกว่ามาส่งคลื่นฮาๆบ้างนะคะ มาเบรกสถานการณ์โควิดไงคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเราเสพข่าวดูโควิดเยอะๆ มันก็อาจจะรู้สึกนอย มันก็อาจจะรู้สึกแบบหดหู่เศร้าๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เข้าใจนะคะ หัวอกหัวใจ หัวจิตหัวใจของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เลยมาเบรกด้วยอะไรที่มันเป็นคลื่นที่แบบ ถ้าหาได้ก็หาบ้าง ถ้าผ่อนคลายลงได้ก็ผ่อนคลายลงบ้างนะคะ กับ pickacard ในวันนี้ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ การเลือกกองไพ่นะคะ ก็อยากจะให้แบบว่าทำสมาธิก่อนนะคะ แต่ขอแซวนิดนึงนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะถนัดเลือกจากตำแหน่งของกองไพ่ใช่ไหมคะบางคนถนัดแบบว่ากองซ้ายมือสุดเป็นกองที่1กองตรงกลางเป็นกองที่2กองขวามือสุดเป็นกองที่3บางคนถนัดเลือกแบบนี้ บางคนอาจจะถนัดเลือกจากสัญลักษณ์ตัวแทนกองก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวแทนกองที่1ก็จะมีหินลาพิสลาซูลีนะคะ ซึ่งเป็นหินที่มีความหมายว่าชาวอียิปต์เชื่อกันว่าเป็นหินเป็นตัวแทนจากสวรรค์นะคะ เป็นหินแห่งสวงสวรรค์อะไรแบบนี้นะคะตัวแทนกองที่2เป็นน้อง Mix and Match หรือจะเรียกว่าน้องออร่าควอสก็ได้ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าโดยมากก็จะเป็นออร่าควอสนะคะ เป็นตัวแทนของกองที่2ค่ะ ตัวแทนกองที่3นะคะ เป็นอเมทรินอเมทรินนี่เป็นการรวมกันระหว่างซีทินกับอเมทิส เราเลยเรียกว่าอเมทรินหรืออเมทรินนะคะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ปล่อยเวลาให้ว่างๆเลย ไม่บีบคั้นไม่กดดันไม่ใดๆทั้งสิ้น ตัดสินใจเลือกกันตามอัธยาศัยกับคำพยากรณ์นะคะ ในแนว guideline และบันเทิงวันนี้ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สวัสดีสวีดัตนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เลือกเพราะว่าต้องตาต้องใจกับหินลาพิสลาซูลีวงนี้นะคะ เรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ การพยากรณ์นะคะ ผ่านคลิปแบบนี้ก็เป็นการทำนายแบบดวงโดยรวมนะคะทำนายแบบ general reading นะคะ ในบางรายบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องเป๊ะนะคะ ก็ฟังเอาไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์และก็บันเทิงนะคะ วันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวคุณจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Oracle เนี่ยคือไพ่ Movement ค่ะ ไพ่ Leap You go first the universe will catch you แล้วก็จะมีไพ่ภาพยากรณ์นะคะ 5 ใบอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะสำหรับตัวคุณนะคะที่จะเกิดขึ้นหรือมีสิ่งเปลี่ยนแปลงก็ตามนะคะ กับคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะ อยู่ในช่วงของการแบบว่าว่างอยู่บ้าน work from home study from home นะคะ สภาวะโควิดเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราจึกจึกจึกนะคะ ต้องมาอยู่ในบ้านนะคะ ต้องมาปรับตัวอยู่กับบ้านเยอะแยะมากมายก่ายกองจนกระทั่งแบบ เราติดโซเชียลมีเดียนะคะ เราก็เลยต้องส่องส่องส่องนะคะ ตามเว็บโน้นแอปนั้นแอปนี้ และหลายๆคนก็เลยนะคะ คุมตัวเองไม่อยู่ค่ะ เกิดการเปลืองเงินเกิดขึ้นตกเป็นทาสของการตลาดนะคะ ตกเป็นทาสการตลาดเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวเราเองเนี่ยกำลังส่องสื่อโซเชียลมีเดียเลยลูดลูดลูดบางทีเราก็เข้าแอป Shopee Lazada บางทีเราก็โอ๊ยนะคะ Facebook Fanpage ขายของโน่นนี่นั่นต่างๆนะคะ ไม่รู้ตัวด้วยนะคะว่าเนี่ยนะคะเราได้โอนไปแล้วนะคะ มีคนอื่นจิกเงินเราไปแล้วนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะ ตกเป็นเหยื่อทางการตลาดนะคะ ภายใน 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยโปรดระวังนะคะ การควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่นะคะ อยากได้สิ่งของ เพราะว่าเราเนี่ยมีเวลาว่างเราก็เลย เห็นสิ่งของที่มันโพสต์ขายเยอะแยะนะคะ โปรดจงระวังการเปลืองเงินโดยใช้เหตุ เพราะว่าเราตกเป็นเหยื่อทางการตลาดนะคะ ตกเป็นเหยื่อของการ present สินค้าที่แบบว่าโอ๊ยดูน่าซื้อดูน่าหามากนะคะ เราก็เลยเปลืองเงินนะคะ ตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าเปลืองเงินเพราะว่าซื้อของออนไลน์นะคะ โดยที่แบบว่าตั้งใจก็ดี อุ้ยเผลอมือลั่นไม่ได้ตั้งใจก็ดีค่ะนะแล้วมีอะไรอีกคะโอ้อันนี้นะคะก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โซเชียลมีเดียอีก อันนี้มีสมาร์ทโฟน อันนี้มีแท็บเล็ต อันนี้มีโน้ตบุ๊ก ก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดีย แต่ก็ดีหน่อย อันนี้เปลืองเงินซื้อของโดยไม่ได้ตั้งใจหรือโดยตั้งใจ อันนี้เราเริ่มเข้ามาจริงจังแล้วนะคะ เราเริ่มต้องหาความรู้นะคะ หรือว่าตั้งใจทำงาน ตั้งใจส่งการบ้าน ตั้งใจส่งโปรเจกต์งาน หรือหาความรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพให้กับตัวเอง อันนี้ก็เป็นพลังบวกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของการเข้ามานะคะ ใส่ใจในเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยเราสามารถเรียนรู้อะไรได้อีกงานเสร็จหรือยังนะ การบ้านนี้เสร็จหรือยังนะ ต้องอ่านอะไรเพิ่มเติมไหม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใส่ใจ การพัฒนาความรู้นะคะ แล้วก็นำความรู้นั้นนะคะหลายๆท่านนะคะ สนใจที่จะแบบว่าเข้าคอร์สออนไลน์ หรือว่าไปดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาสอนทำเบเกอรี่ เขาสอนทำอาหาร เพราะว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องพูดว่าสำหรับคนที่แบบจบแล้วนะ หรือบางคนบางท่านแบบทำงานก็อยากมีรายได้เสริมหรืองานอดิเรกเงี้ยบางคนก็อยากจะหัดลองทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยลองทำอาหารดูที่แบบว่าอาหารออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรามี เขาเรียกว่าโลกเนี่ยมันก็สร้างอะไรคะมีโอ้ย Grab LINE MAN นะคะ foodpanda โน่นนี่นั่นน่ะเพื่อที่จะให้เรานะเปิดหน้าร้านด้วยตนเองได้บางคนแบบเงินไม่ค่อยพอใช้หรือเด็กนักศึกษาปี3ปี4บางคนก็อยากเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะทำอาหารนะคะหรือทำของที่แบบว่าส่งได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของหวานของเบเกอรี่น้ำต่างๆเนี้ยบางคนก็เริ่มไปศึกษาค่ะศึกษาในโซเชียลมีเดียนั่นแหละหลังจากนั้นก็สมัครหน้าร้านลงในแพลตฟอร์มนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น LINE MAN เป็น Food Panda เป็นอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยแล้วก็ลองนะคะที่จะลองขายดูหรือบางคนบอกยังไม่ขายอ่ะขอแค่แบบศึกษาก่อนได้ไหมเนี่ยแต่ว่ามีความชอบนะอยากจะทำอะไรขายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงกับคุณคือการมองหาการเรียนเพื่อพัฒนาต่อยอดให้เป็นรายได้นะคะไม่ว่าจะลงเรียนอะไรก็แล้วแต่แหละแต่คือปลายทางคืออยากจะพัฒนาเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมก็ได้นะคะอ่ะแล้วก็ตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าจะมีคนมาตกหลุมรักหรือพลังงาน vice versa สลับกันไม่ก็คุณไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็ได้นะขอทำนายเป็น1ตัวคุณไปตกหลุมรักใครเขาหรืออาจจะมีคนมาตกหลุมรักตัวคุณก็ได้เรื่องของวิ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 งนะคะความรู้สึกโอ้ยซับซ่าก็จะมีเข้ามานะคะในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้นะ 1-2 เดือนข้างหน้านี้ตัวคุณหรือมีใครมาแอบชอบคุณก็เป็นไปได้นะคะบางรายบางท่านใครอยู่บ้านเยอะๆเริ่มน้ำหนักขึ้นนะคะในช่วงนี้เริ่มโอ้ยกินเยอะนะคะกินแล้วนอนกินแล้วนอนบางคนก็เลยแบบว่าน้ำหนักเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าบางท่านอาจจะฝึกทำโยคะฝึกเรียนโยคะหรือออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์อยู่ในบ้านนะคะหรือไม่คุณอาจจะมีความสนใจในเรื่องของจักระเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้เพราะเราก็ต้องดูจากหน้าไพ่ใช่ไหมคะมันมีแสงออร่าสีต่างๆนะนอกจากจะแปลว่า ฝึกเรื่องโยคะออกกำลังกายแล้วคุณอาจจะสนใจในเรื่องของจักระออร่าหันมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ก็ได้นะคะนะในด้านของจิตวิญญาณค่ะในนี่เราพูดเรื่องของ activity ไปครบแล้วเราพูดเรื่องกิจวัตรที่จะเปลี่ยนแปลงจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมนะคะพูดแล้วเรามาพูดเรื่องของนามธรรมบ้างดีกว่านะเรื่องของนามธรรมค่ะไพ่ Leap you go first แล้วก็ the universe will catch you นะคะก็จะแปลว่าในเรื่องของจิตวิญญาณคุณค่อนข้างแบบว่า take ตัวเองนะคะเป็น energy ที่มี higher vibration เช่นเริ่มจะทำอะไรตาม passion ของตัวเองนะคะเริ่มจะสนใจทำตาม passion ของตัวเองนะคะก็เริ่มมีvibration ที่สูงขึ้นนะคะสิ่งที่เราอยากได้ passion อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นใช่ไหมคะตื่นเต้นที่อยากจะซื้อตื่นเต้นที่อยากจะทำนะคะก็จะทำให้ตัวคุณนะคะรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูแบบว่าเอ้ยมันดูแบบทุกอย่างมันเริ่มน่าตื่นเต้นในสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่า the universe will catch you เขาบอกว่า the universe เนี่ยจักรวาลนะชอบนักหนาแหละ กับการที่ผู้คนเนี่ยเขาได้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองไปทำตาม passion เนี่ย เพราะจักรวาลก็จะเริ่มสนับสนุนคุณนะคะ หมายถึงว่าคุณ leap ตัวเองขึ้นไปก่อน แล้วหลังจากนั้นจักรวาลก็จะสนับสนุนคุณ support คุณเองนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคทางด้านของกฎแรงดึงดูดที่ดีนะคะ เมื่อมนุษย์ทำตาม passion ของตัวเองทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากมีเนี่ย higher vibration ค่ะ ความเชื่อของเราความศรัทธาของเรามันทำให้เราเนี่ยนะคะ เริ่มเป็นตื่นทำอะไรเขาเรียกว่าตื่นเต้นขึ้นดิฉันก็พูดไม่ค่อยถูกนะ คือมันก็ตื่นเต้นขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากทำโน่นอยากทำนี่คือมันแบบว่าเป็นแรงกระเพื่อมอะไรอย่างเงี้ยจักรวาลก็จะจับสัญญาณคุณได้ แล้วก็จะรู้ว่าอ้าวคนนี้กำลังเริ่มปรับระดับแล้วจิตวิญญาณแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องสนับสนุนเขาหน่อยไหมหรืออะไรประมาณนี้เนอะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่มาเบรกสถานการณ์โควิดกันนะคะ ด้วยการส่งคลื่นบวกพลังงานบวก แล้วก็เป็นการ guideline พยากรณ์ไปในตัวด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัตนะคะเพื่อนๆชาวกองที่ 2 หรือเพื่อนๆที่เลือกเพราะว่าโอ้ต้องตาต้องใจกับออร่าควอตซ์เส้นนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาเขาเรียกว่าส่งคลื่นที่แบบว่าเบาๆลงสนุกสนานแบบปนฮาบ้างนะคะสำหรับคำ guideline พยากรณ์ในวันนี้ในหัวข้อที่ว่าตัวคุณในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้จะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราต้องบอกว่าตอนนี้เราเจอสภาวะแบบกดดันบีบคั้นทางจิตใจอีกแล้วจะโควิดเข้ามานะคะ ก็เลยแบบตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อแบบว่าสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆในขณะที่กำลังแบบว่าต้องถูกกักตัวหรือว่าต้องหยุดอยู่บ้านนะคะ work from home นะคะ study from home ในช่วงแบบว่าโควิดนะคะ อยู่ในช่วงแบบดูแลตัวเองเป็นพิเศษ หรือว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าห้ามออกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า สำหรับการทำนายเป็นแบบ general reading ก็การอ่านภาพแบบดวงโดยรวมทั่วไปวันนี้อยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาฟังเพื่อเป็น guideline แล้วก็บันเทิงนะคะแต่สำหรับใครที่ตรงก็ถือว่าโอ้จริตขึ้นพลังงานเราตรงกันนะคะ ได้ตามนี้เลยอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็มาแนะนำไพ่กันก่อน เริ่มกันที่ Oracle นะคะ คุณได้ไพ่ Race แล้วก็ไพ่อาคาชาค่ะ Your guidance is divinely guided นะคะ แล้วก็ไพ่ภาพพยากรณ์เนี่ยมี 5 ใบอย่างที่ปรากฏอยู่เลยค่ะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ guideline พยากรณ์ในออกแนวบันเทิงนิดหนึ่งตรงที่ว่า 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ย เพื่อนๆนะคะ ที่เลือกหินออร่าควอตเนี่ย โอ้โห หมอบิวต้องพูดเรียนตามตรงเลยเห็นภาพการแบบต้องต่อสู้ นะ ต้องต่อสู้หรือต้องเผชิญการที่แบบว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากของชีวิตนะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยต่อสู้ยังไงล่ะ ยากลำบากยังไงล่ะ ยืนท่ามกลางสายฝนแล้วมีพายุด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็นี่อะไรนะ ต้องเดินบน แบบกายกรรมกวางเจาเหรอคือหมายถึงว่าต้องเดินทางยากลำบากนะคะทางดีๆเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องมาขึ้นมาเดินบนเชือกที่แบบอยู่บนที่สูงจะตกแหล่ไม่ตกแหล่นะคะก็อุปมาอุปไมยสถานการณ์ในชีวิตที่เป็นรูปธรรมเห็นได้ว่า คุณนั้นกำลังเจอสถานการณ์ที่แบบว่าอาจจะต้องเอาตัวรอดมากๆเลยอะหรือเส้นยาแดงผ่าแปดหรือแบบว่าไหวไหมชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่แบบว่าอาจจะว่าเราจะเป็นคนรอดในซีซั่นที่3นี้หรือเปล่าสำหรับโควิดเพื่อไปต่อกันในซีซั่นที่4บางคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยโควิดนี้ฉันต้องรอดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเข้ากับไพ่นี้เหมือนกันหรืออาจจะหมายถึงเจอเรื่องราวยากลำบากที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันการงานการเงินที่ไม่ค่อยดีเลยเนื่องจากโดนผลกระทบจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทุกอย่างมันหยุดชะงักอ่ะแล้วเรากำลังอยู่จะไปว่าโอ๊ยจะไปยังไปต่อยังไงวะเนี่ยนะจะไปต่อยังไงมันยากเหลือเกินสำหรับการเดินทางต่อไปในขณะนี้อ่ะอันนี้เป็นรูปธรรมที่ต้องเจอแล้วนะจ๊ะอ่ะสำหรับถัดไปค่ะไพ่ด้านล่างบางคนเนี่ยก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอยู่ดีแหละบางคนนะคะมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเธอแบบวิตกจริตกูติดยังวะอย่างนี้นะคะนึกออกไหมนะขออนุญาตไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำยงคำหยาบแต่หลายคนนะคะ แบบพูดให้ดูฮานะกูติดยังวะฉันติดยังวะผมเป็นยังวะก็เลยแบบว่าสงสัยในสุขภาพของตัวเองอีก 1-2 เดือนข้างหน้าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือ ไอนิดนึงก็แบบสงสัยแล้วว่าไอนี่คือโควิดไหมน้ำมูกนิดนึงก็สงสัยแล้วว่าน้ำมูกนี่คือโควิดไหมบางทีมันอาจจะเป็นแบบพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิแพ้อะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นไปได้ค่ะที่คุณกำลังอยู่ในช่วงของ สุขภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะหรือว่าเจอเรื่องราวที่แบบว่าเป็นปมเงื่อนที่ต้องแก้ไขนะคะแต่ก็โชคดีนะคะไม่ว่าคุณจะเจอยุ่งยากลำบากใจสักเพียงไรนะคะไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะแสดงว่าไพ่บอกว่านะคะสิ่งที่คุณสวดมนต์ไปอ่ะ บทสวดมนต์ทำบุญทำทานแผ่เมตตาอะไรอ่ะก็จะช่วยคุณพอผ่านได้อยู่นะพอผ่านได้เรียกว่าพอผ่านได้ไม่ถึงขั้นก็แบบว่าผ่านได้ดิบดีอะไรอย่างนี้เลยนะคะหลายๆคนค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือนอนเยอะพักผ่อนเยอะมากเพราะว่ามันออกไปไหนมาไหนได้ยากสมัยแต่ก่อนพอไม่มีโควิดใช่ไหมคะพอวันเสาร์อาทิตย์หรือวันอาทิตย์วันหยุดงานอย่างเงี้ยเราโอ๊ยต้องออกไปห้างใช่ไหม ออกไปห้างออกไปตามจตุจักรออกไปโน่นนี่นั่นสารพัดอ่ะแต่ตอนนี้มันเริ่มกับไปไม่ได้ใช่ไหมคะบางคนก็เลยต้องหยุดอยู่บ้านหยุดแล้วทำอะไรคะกินก็แล้วนอนก็แล้วนะคะดูซีรีส์ก็แล้วจบไปแล้วก็ยังต้องนอนอยู่ติดเตียงอย่างนี้นะคะก็หลายๆคนก็เห็นว่า 1-2 เดือนข้างหน้าพักผ่อนเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะพักผ่อนเยอะนอนเยอะพักผ่อนเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ รูปธรรมเราพูดกันไปครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะย้ำกันอีกที 1-2 เดือนข้างหน้าของคุณจะมีอะไรเด่นๆบ้างก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าบีบคั้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะสถานการณ์ที่แบบว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องการงานก็ได้แบบว่างานที่มันยุ่งๆเนี่ยเราต้องมาเป็นคนแกะปมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการเรียนก็เหมือนกันแหละบทอะไรที่มันยากๆเราต้องแบบต้องเอาตัวรอดให้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะเผชิญกับเรื่องของการเอาตัวรอดเรื่องของโควิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเอาตัวรอดเรื่องของสุขภาพก็ดีนะคะเรื่องของเอาตัวรอดการงานการเงินอย่างก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่า เป็นคนที่บุญยังรักษาพระยังคุ้มครองอยู่อีกทีนะคะเป็นคนที่บุญยังรักษาพระยังคุ้มครองอยู่เพราะว่ารอดค่ะนะคะก็พอผ่านได้อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาเรื่องของเมื่อกี้เราพูดรูปธรรมครบแล้วเรามาพูดเรื่องนามธรรมกันบ้างเรื่องของจิตวิญญาณกันบ้างนะคะไพ่อาคาชาค่ะ Your Guidance is divinely guided เขาบอกว่า 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่คุณหันเข้าหาสัจธรรมคำสอนศาสนาเป็นพิเศษอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่ามาช่วยลดความฟุ้งซ่านมาช่วยลดความกังวลของตัวเองก็ได้หรือแบบว่าอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยนะคะอธิษฐานให้ช่วยพาเราผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็ในท้ายที่สุดนะคะได้รับคำตอบในเชิงแบบนั้นด้วยนะคะว่าคุณสามารถอันนี้ผ่านไปได้นะคะในทางจิตวิญญาณคุณนะคะเข้าหาความสงบมากขึ้นหลายๆคนนะคะหันมาสนใจในเรื่องของเกี่ยวกับสัจธรรมชีวิตนะคะโอ้แบบปลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เริ่มแบบว่าเริ่มชักแบบเจอเหตุอะไรหลายๆอย่างในชีวิตแล้วก็เริ่มชักปลงอะไรแบบนี้นะคะบางคนก็ หันเข้าหาพระธรรมคำสอนหันเข้าหาศาสดานะคะความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาก็ได้นะคะเป็นช่วงที่อาจจะว่างจัดนะคะคือมันว่างจัดนะคะเพราะว่าเราทำอะไรยากมากนิดหนึ่งแล้วติดโควิดเราก็อยู่บ้านเยอะนะคะแต่ว่ามีเงื่อนปมบางอย่างที่ต้องแก้ไขแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่ายุ่ง24ชั่วโมงไม่ได้ว่างเลยนะคะการว่างยังมีอยู่จากไพ่เรสเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีบ้างในบางวันนะคะที่อาจจะต้องเจอเรื่องอะไรที่มันแบบอุ๊ยทำไมฉันต้องมาแกะปมนี้ด้วยทำไมฉันต้องมาเจอสภาวะวิกฤตนี้ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าก็ผ่านได้อยู่นะก็ไม่เห็นแบบว่าจะมีปัญหาหนักหนาสาหัสสากรรจ์ถึงขั้นเอาไม่รอดอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ว่าอีก 1-2 เดือนข้างหน้าคุณจะเจออะไรบ้างนะก็มากรุบกรุบกริบกริบกันในช่วงที่แบบว่า เจอโควิดนะคะเอาตัวรอดไปด้วยกันเพื่อไปสู่ซีซั่นที่4นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีเด้อ สวัสดีผู้ดูผู้แลสวีดัตทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทักทายกันด้วยอะไรที่มันเป็นความฮานิดนึงนะคะ ส่งความฮาเนี่ยมาเบรกสถานการณ์โควิดนิดนึงเพราะรู้ว่านะคะหลายๆคนอาจจะแบบว่าเริ่มแบบเสพข่าวโควิดแล้วเริ่มแบบโอ๊ยนอยแล้ววิตกกังวลกูจะรอดไม่รอดนี้นะซีซั่นที่3เนี่ยเราไปซีซั่นที่4ฉันจะต้องเป็นผู้รอดหรือเปล่านะคะ กับ pickacard นะคะ วันนี้ในหัวข้อที่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านะ ฟังคลิปนี้ก็เป็นนะ guideline แล้วก็บันเทิงนะคะ เป็น general reading การทำนายแบบดวงโดยรวมทั่วไป แต่สำหรับใครที่ตรงเลยก็ถือว่าเอ้ยจริตและพลังงานของท่านและของผู้ทำนายเนี่ยอ่ะตรงกันนะคะอ่ะเราแนะนำไพ่กันก่อนจ้า วันนี้นะคะมีไพ่ Oracle คือ Intuition ค่ะ ไพ่ Pillar of Light นะคะ Your vibration is rising you are the oracle นะคะ แล้วก็เราก็มีไพ่ภาพพยากรณ์นะคะ ไพ่ภาพพยากรณ์นี่ก็อย่างที่เห็นเลยเธอ 5 ใบนะคะอ่ะตัวเธอกับอีก 1-2 เดือนข้างหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเธอบ้างทั้งรูปธรรมและนามธรรมอ่ะเรามาดูรูปธรรมกันก่อนก็คือสิ่งที่แบบว่ามันเห็นกันได้มันจับต้องกันได้นะคะ ตัวเธอนะคะอาจจะมีความเหงาบางอย่างอยู่นี่ตัวเธออาจจะมีความเหงา ตัวเธออาจจะคิดถึงใครสักคนที่เขาไม่ค่อยติดต่อมาหาเธอเลย หรือว่าเธออาจจะมีความรู้สึกแบบ ไม่สบายใจคิดถึงเรื่องราวในอดีตอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะนิมิตหมายที่ดีก็เกิดขึ้นกับตัวเธอคืออย่างน้อยๆตัวเธอก็สามารถที่จะเอาชนะกำแพงเหล่านี้ได้ แต่ถามว่าตัวเธอนะคะ มีความรู้สึกว่า มันน้อยไหมต้องบอกว่ามีนะมันติดแบบว่าคิดถึงใครสักคนมีไหมสุดหัวใจมีคิดถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้บางคนคิดถึงปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติพี่น้องแบบเปรียบเปรยกับชีวิตอยู่ว่าถ้ามีพ่อจะไปป่านนี้ฉันคงยังไม่ลำบากแบบนี้ถ้าแม่ยังอยู่นะป่านนี้ฉันยังไม่ลำบากอย่างนี้ถ้าตาฉันยังอยู่นะป่านนี้ฉันยังไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็แบบว่า ทำไมเธอถึงทิ้งฉันไปทำไมเธอถึงไม่โทรมาหาฉันไม่ติดต่อมาฉันแบบบางคนแบบว่าแอบคิดถึงใครอยู่อย่างเงี้ยอะแต่อย่างไรก็ตามตัวเธอก็ยังมีสติต้องพูดอย่างนั้นตัวเธอก็แบบรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วมันเยอะไปแล้วนะมันนอยมันเศร้าเยอะไปแล้วก็เลยก็ทุบทิ้งความรู้สึกนี้ที่มันไม่ต้องรู้สึกทุกวันไม่ต้องนอยไม่ต้องเศร้าทุกวันก็เริ่มนะคะหันกลับมานะคะดูแลตัวเองหันกลับมาใส่ใจตัวเองก็ต้องบอกว่าบางทีนะคะตอนนี้มันช่วงโควิดที่มันเป็นช่วงกำลังพีคๆเลยเนี่ยนะคะบางคนก็ต้อง work from home study from home ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต้องอยู่กับบ้านใช่ไหมคะอยู่กับบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็แบบหาอะไรกินเราหิวบ่อยอะทีเนี้ยนะหิวบ่อยทำกินเองบางสั่ง LINE MAN บางสั่ง foodpanda บางอะไรเงี้ยก็ในช่วงนี้ก็สะสมสิคะสะสมไขมันกันเอาไว้สะสมเบาหวานกันเอาไว้นะคะ <laughs> สะสมความอ้วนค่ะเพราะว่าแบบว่าไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกายด้วยออกกำลังกายก็ไปไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะฟิตเนสนี่ไปไม่ได้เลยนะคะก็เลยแบบกินกินนอนนอนกินกินนอนนอนนะกินกินแล้วก็นอนนอนอย่างนี้นะคะก็เลยแบบว่ารู้ตัวอีกทีคือตายแล้วตัวเธอบอกตายน้ำหนักฉันเริ่มขึ้นฉันรู้สึกว่า มันอ้วนขึ้นเปล่าวะเนี่ยมันบวมน้ำเปล่าวะเนี่ยนะก็เลยแบบดูกลับมาดูแลตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในอีก1-2เดือนข้างหน้าเนี่ยตัวเธอเริ่มมีสติแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะคะจะมามัวนั่งเศร้าเสียใจอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะคะและจะมาทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะอ้วนเพลอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็คงจะดูไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลุกขึ้นมาค่ะออกกำลังกายนะคะดูแลตัวเองนะคะบางคนเนี่ยนะคะโอ้อยู่บ้านไม่ทำอะไรก็แต่งหน้าเก่งมากแม่นะคะบางคนแบบเป็นแบบ beauty blogger ไปเลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยนะแต่งหน้าบ่อยช่วงนี้นะคะอยากจะอัดคลิปแต่งหน้านะคะแล้วก็อัดเขาเรียกว่าอะไรนะแต่งหน้าอยู่คนเดียวแต่งหน้าอยู่คนเดียวส่องกระจกอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะนัดกับแฟนก็ไปไหนก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าโอ๊ยแต่ก่อนนะคะนัดเจอที่ห้างได้นะคะดาดฟ้ามหานครได้ตอนนี้ไม่ได้แล้วจ้ะต้องแต่งหน้าสวยๆแล้วก็แบบวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยนะแต่งหน้าสวยๆแล้วก็คุยกันทางแบบว่าวิดีโอคอลไปอย่างนี้นะอันนี้รูปธรรมนะคะ มันเป็นเรื่องของนามธรรมบ้างจ้ะนามธรรมก็เรื่องของจิตวิญญาณเนาะนามธรรมเนี่ยเรื่องของที่ว่าแบบว่าจับต้องไม่ได้เรื่องความเชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเรื่องความเชื่อเราต้องแบบว่าเริ่มแบบว่าพูดแบบออกแนวแบบป่าช้านิดหนึ่งนะคะเริ่มแบบอุ้ยความเชื่อนะอ่ะความเชื่อค่ะความเชื่อว่าไงคะ intuition อุ้ย คุณก็เริ่มแบบว่า เริ่มอยู่บ้านใช่ไหมมันเริ่มสงบตาที่สามมันชักจะเปิดแล้วสิ มันเริ่มสงบมันเริ่มตาที่สามมันชักจะเปิดมันเริ่มสนใจในเรื่องของสัจธรรมมันเริ่มอยากจะฟังธรรมะมันเริ่มเข้าไปฟังไลฟ์โค้ชพูดมันเริ่มแบบว่าฟังแม่หมอพ่อหมอหลายๆท่านนะนะคะทำให้ตาที่สาม activate เลยค่ะบางคนตาที่สาม activate ลางสังหรณ์ดีนะคะเกิดความมี sixth sense แม่นยำลางสังหรณ์เริ่มดีแล้วก็เริ่มเดินตามนะคะเสียงที่หัวใจตัวเองแบบบอกว่าอยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมเสียงที่หัวใจตัวเองบอกว่าอยากจะให้ทำตาม passion นะคะหันมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะหันมาปรับปรุงโน่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยตาที่3 activate ก็จะส่งผลให้คุณนะเป็นรูปลักษณะประมาณนี้ได้นะคะอ่ะ Pillar of Light your vibration is rising your vibration is rising หมายถึงว่าคลื่นกระเพื่อมนะคะคลื่นพลังงานภายในตัวตนของคุณเนี่ยมัน rising คือมันเพิ่มขึ้นแล้วนะ you are the oracle นะคะจักรวาลก็เริ่มบอกว่านี่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็น the oracle แล้วแปลไม่ถูกนะคะ the oracle คือรู้แต่ว่าถ้าเกิดว่า vibration สูงขึ้นหรือ vibration ดีขึ้นน่ะก็เริ่มทำงานกับกฎแรงดึงดูดได้ดีอันนี้แปลถูกนะคะเพราะนั้นหลายๆคนก็เริ่มมีแสงสว่างเข้ามาในหัวจิตหัวใจแสงสว่างทางปัญญาก็ดีขึ้นด้วยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าได้ศึกษาบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปต่อยอดให้กับตัวเองเพราะว่ามันว่างจัดใช่ไหมคะเราก็เข้าสื่อโซเชียลมีเดียเข้า Google เข้า YouTube เข้าตามอีบุ๊กต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปอ่านอะไรที่มันเป็นความรู้นะคะแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าพอโควิดจบซาเนี่ยเราสามารถที่จะดันตัวเองได้ทันทีหรือเอาสิ่งที่เราได้อ่านเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปทำได้ทันทีคือพร้อมจะ action ในเวลาที่แบบที่มัน จักรวาลอนุญาตให้เราได้ทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าต้องเก็บทฤษฎีไปก่อนหลายๆคนก็เลยแบบว่าหันไปศึกษาในสิ่งที่ตัวเองสนใจก็ได้นะคะแล้วแต่เลยคุณจะสนใจเรื่องอะไรนะคะนอกจากการที่แบบเริ่มแบบควบคุมอาหารอะไรต่างๆนานาแล้วนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นการ guideline พยากรณ์ในแนว guideline และบันเทิงสำหรับคลิปนี้เพื่อแบบเบรกสถานการณ์แบบว่าโควิดหันมาดูซิว่า 1-2 เดือนของข้างหน้าของเราเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงรูปธรรมนามธรรมเนี่ยนะคะก็มาส่งสารกันแค่นี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย